ครับ เดี๋ยวมา รีวิว เครื่องพ่นลมนะครับ อันนี้เป็นฮิตาชินะ เดิมนี่ผมก็นึกว่าฮิตาชิจีนนะ แต่เป็นฮิตาชิ Japan นะครับ เป็นญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นญี่ปุ่น สภาพนี่สวยเลยนะครับ สภาพเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน รุ่นเดียวกัน ผมมี 2 ตัวนะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นลานกระตุกเบานะครับ ลานเบาๆ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ เปิดกดเลข1ปิดกดเลข0ง่ายๆนะครับ อันนี้ปุ่มแยกน้ำมัน โช้คอยู่ตรงนี้ เวลาสตาร์ทก็ดันโช้คลงก่อนนะครับ แล้วก็ดึงขึ้น พอมันจะติดแล้วดับแล้วก็ดันโช้คกลับเหมือนเดิม เสียงเบาอ่ะ เครื่องก็ค่อนข้างเงียบนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบา เบานะ เบาเลยแหละ เบากว่าเครื่องตัดหญ้าแน่นอน นะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะลานก็กระตุกเบานะครับ ผู้สูงวัยก็ใช้ได้นะ ดึงเบาๆ 4,990 บาท ใช่หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่นะ 4990 รวมส่งนะครับ ทั้ง 2 ตัวสภาพเดียวกันนะครับ เหมือนกัน ค่อนข้างใช้งานมาน้อยนะครับ 4990 รวมจัดส่งเครื่องเป่าใบนะครับ เครื่องเป่าลม โอเค ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ